ละครสั้นเรื่องเมื่อฉันนั้นลืมไปว่าจุดๆใครที่ขอละครสั้น FC มาเดี๋ยวเราก็จะทยอยทำให้นะคะ รอคิวก่อนนะ ถ้าเกิดชื่อเรื่องมาซ้ำกับเรื่องที่เราเคยทำแล้วเราก็ขอ อนุญาตไม่ทำซ้ำนะคะ ถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ไปดูกันเลย Coffee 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 โอ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ย เสียงอะไรเนี่ย ใครทำอะไรที่ห้องนั่งเล่นเดี๋ยวไปดูก่อน เอ้า นี่น้องมาทำอะไรนี่ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะอะไรนี่ เอ๊ะ อ้าวน้องเป็นอะไร โอ้ยมาเล่นอะไรตรงนี้เนี่ย แล้วแม่ไปไหนล่ะ เอ๊ะ พี่เรียกหนูว่าน้องเหรอ ก็ใช่อดีก็แกเป็นน้องฉัน แกบ้าหรือเปล่าเนี่ย อ๋อค่ะค่ะค่ะพอดี หนูมาเล่นแก้เบื่อค่ะ หรออ๋อเฮ้ยอาบน้ำดีกว่า อาบน้ำเสร็จแล้วไปแต่งตัวก่อนดีกว่า วันนี้จะใส่ชุดอะไรดีนะ เอาชุดนี้แหละ สวยดี นี่แหละเอาชุดนี้ เฮ้ย เดี๋ยวไปทำกับข้าวให้น้องก่อนดีกว่า กินไข่เจียวไหมเอ๊ะ ไข่เจียวเหรอคะค่ะค่ะค่ะ ได้เลยค่ะ เดี๋ยวพี่ไปทำมาให้นะ ค่ะ เอ๊ะแต่ว่ารู้สึกแปลกๆแฮะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก เอากระทะ เสร็จแล้วก็ไปทอดไข่เจียวไหนหน้าไข่ นี่ไง เจอแล้ว ทอดก่อนดีกว่า เอ๊ะแต่ว่าพี่คะพี่ พอดีแม่ซ่อนเงินไว้ที่ไหน แม่ซ่อนเงินเหรอ แม่ซ่อนเงิน พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันแหละ มารีบมากินข้าว ค่ะค่ะ นี่วันนี้พี่ทำไข่เจียวให้เลยนะ ขอบคุณค่ะของโปรดหนูเลย อร่อยมากเลยค่ะพี่ กินเสร็จแล้วก็มาหาพี่ด้วยล่ะวันนี้พี่จะพาไปตลาดนัด เอ๊ะ พี่จะพาไปตลาดนัดเหรอคะ ได้ค่ะได้ จ้า เฮ้ย คุณพ่อคุณแม่ไปไหนนะเฮ้ยอุ้ยเกือบโดนจับได้แล้วเชียวเฮ้ยกินเสร็จแล้ว เดี๋ยวไปหาพี่ก่อนดีกว่าวันนี้จะได้ไปตลาดนัด เอ๊ะว่าแต่คุณพ่อคุณแม่ไปไหนแล้วเนี่ย <laughs> มาแล้วค่ะพี่ มาแล้วเหรอจ้ามาเดี๋ยวพี่จะพาไปตลาดนั้นมาตามพี่มาโอเคค่ะพี่ไม่รู้จริงๆหรอคะว่าคุณพ่อคุณแม่ซ่อนเงินไว้ที่ไหน เอ๊ะคุณพ่อคุณแม่ซ่อนเงินเอาไว้หรอพี่ไม่รู้เหมือนกันแหละอาจจะฝากธนาคารไว้ก็ได้ฝากธนาคารเหรอคะแล้วนี่พี่รู้รหัสธนาคารคุณพ่อคุณแม่ไหมล่ะ พี่ไม่รู้หรอกหรอ มาเดี๋ยวรีบไปตลาดกันเถอะ วันนี้พี่อยากกินปลาหมึกพี่ หนูอยากกินน้ำแข็งใสได้เลยจ้ะเดี๋ยวพี่พาไปซื้อนี่เอารสอะไรดี ของหนูเอาสีแดงค่ะ ได้เลยจ้าทั้งหมดเท่าไหร่หรอคะนี่ค่ะพี่หนูอยากกินผลไม้เคลือบแก้วน่ะ หรอ เอา2ไม้ค่ะได้เลยจ้าเดี๋ยวพี่ไปซื้อปลาหมึกก่อนดีกว่านี่ร้านนี้อร่อยอร่อยเอาปลาหมึก6ไม้เลยค่ะ ได้เลยนี่มาเดี๋ยวพี่จะกินให้ดูนี่มันเป็นแบบนี้เห็นไหมโคตรอร่อยเลยอ่ะ โคตรแซ่บ เดี๋ยวพี่จะมาลองกินอีกแบบนึง โคตรอร่อยเลยอ่ะลองกินไหมได้เลยค่ะพี่ เดี๋ยวหนูขอชิมอีกรอบดู โคตรอร่อยเลยค่ะมา กินเสร็จแล้วมาเดี๋ยวเราไปร้านมินิมาร์ทกันเถอะ พอดีพี่ว่าจะไปซื้อของอร่อยอร่อยมาตุนเอาไว้น่ะ ได้เลยค่ะพี่นี่ถึงแล้วจอดอยู่ตรงนี้เลยจอด ปิดประตูเอาไว้มากับพี่ค่ะเดี๋ยวพี่จะพาไปซื้อของอร่อยอร่อย รออยู่ตรงนี้นะให้ไปเลือกของอะไรก็ได้ที่อยากกินมา3อย่างโอเคไหม ได้เลยค่ะเดี๋ยวหนูจะไปเลือกมานะคะ ค่ะ เฮ้ยเอาอะไรดีอุ๊ย ข้าวปั้นนี่ก็อร่อยน่ากิน เอาน้ำอะไรเอาน้ำนี่ดีกว่าเอาตัวนี้ด้วยเอาเฉาก๊วย ด้วย มีเค้กด้วยเหรอโอ้โห ยำสาหร่ายก็น่ากิน เอาตัวนี้ด้วยฮอทดอกเฮ้ยอะไรนี่ เอ๊ะพี่พนักงานค่ะพี่ค่ะเงินในเนี้ยมีเท่าไหร่ เอ๊ะเงินในนี้เหรอพี่ก็ไม่รู้สิพี่ก็ไม่ได้นับน่ะ อ้าวพี่ มีอะไรเหรอจ๊ะหนู ไปทำไอซาลาเปาอุ่นซาลาเปาให้หนูหน่อยค่ะได้เลยจ้ะโอ้ยเงินในนี่มีกี่บาทเนี่ยเดี๋ยวลองค้นดู คน โอ้โห มีเยอะเหมือนกันเนี่ยเหยียบด้วยเหยียบไม่ต้องขายมาแล้ววันเนี้ย เฮ้ยโอ้โห นี่ได้มาตั้ง100 เยนเลยเนี่ย แต่มันก็แบบน้อยอยู่เอ๊ะน้องมีอะไรหรอคะหนูไม่มีอะไรหรอกค่ะแค่หนูอยากกินขอบคุณค่ะน้องช่วยลงไปหน่อยได้ไหมได้เลยค่ะเอา อะไรดีได้มาแล้ว เดี๋ยวไปหาพี่ก่อนดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวขอค้นรถก่อน ว่าอาจคุณพ่อคุณแม่ซ่อนเงินไว้อยู่ในรถก็ได้ อยู่ตรงไหนเนี่ย โอ้ยอยู่ตรงไหนไม่เห็นมีเลยมีอะไรก็ไม่รู้มีแต่ซองขนม ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปแกล้งหาพี่ก่อนดีกว่าโอ้ยเข้าห้องน้ำก่อนเดี๋ยวแผนแตก โอ้ยเกือบจับได้แล้วไหมล่ะ คนเนี้ยมันแปลกๆนะ เอะมาแล้วค่ะพี่ตอนไหนจะเลือกเสร็จล่ะคะ พี่ก็เลือกเสร็จพอดีเลยอะ มา นี่ค่ะพี่พนักงานคิดเงินค่ะ ได้เลยจ้ะเสร็จแล้วน้องเลือกอะไรมา คิดเงินได้เลยจ้า ทั้งหมดเท่าไหร่หรอคะพี่คะพี่ จะไปไหนหรอคะเอ๊ะ ใครพี่แก ฉันไม่มีน้องนี่นาแล้วแกเป็นใครนี่อยู่ๆก็มานั่งรถฉันได้เดี๋ยว แกเป็นใครนี่ เอ๊ะหนูเป็นน้องพี่ไงคะ เอ๊ะฉันไม่มีน้องนะ ฉันอยู่ตัวคนเดียวกับพ่อกับแม่แล้วแกเป็นใครนี่ออกไป หนูเป็นโจรฮะแกเป็นโจรแกโดนแน่พี่คะอย่าทำค่ะเป็นอย่างไรบ้างคะเพื่อนๆสนุกกันไหมเอ่ยอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราเนาะไปก่อนค่ะบ๊ายบาย